สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ มาแบบหน้าสดใช่ปะก็คือเมย์จะมาทำตานั่นเองนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือเนี่ยจะผ่าซีตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะแก้เรื่องความแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงข้างนี้นะคะ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ความเหี่ยวข้างนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมาดูกันว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ะจนกว่าจะหายเข้าที่อะไรเงี้ยมันเป็นยังไงนะคะ แบบวิวัฒนาการต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าย้อนว่า ตอนแรกอะที่เมย์อยากจะทำใช่ปะเมย์ก็ดูโฆษณาใน Facebook แล้วก็จะมีที่หนึ่งแบบว่าเป็นที่ที่คือป๊อปปูมากทุกคนคือไปทำที่นี่นะคะ พูดตัวย่อแบบชื่อร้านดวงตาน่ารัก คุณหมอรอคอนะคะ ก็เลยเมย์ก็แบบจองแล้วก็ไปปรึกษานะคะ เสียค่าปรึกษาห้าร้อยนะคะ แต่ก็คือพอเมย์ไปแล้วอะ ก็หนึ่งแบบ เคมีไม่ตรงกันกับคุณหมอและสถานที่และบรรยากาศต่างๆเท่าไหร่นะคะ ข้อสอง budget ก็คือมหาโหดแบบ เคสรีวิวก็ตามนะคะ ก็คือแบบโหดสุดๆ พูดเลยว่าโหดสุดๆนะคะ เหยียบแบบ สาม ร้อยเค สามร้อยเค จะโดนฟ้องปะไม่โดนฟ้องหรอกมันคือเรื่องจริงนะคะ ก็ แล้วก็ถึงแม้จะรีวิวก็ลดเหลือครึ่งหนึ่งก็เยอะอยู่ดีนะคะ ครึ่งหนึ่งก็หารเอาเองนะคะ คราวนี้เมย์ก็เลยแบบ อ้าวเอาไงดีนะคะ เพราะว่าซีสก็ต้องผ่าใช่ปะแล้วเดี๋ยวตาก็ไม่เท่ากันอีกนะคะ ก็เลย คุณแม่ก็บอกว่าเออเนี่ยมีแบบ รุ่นน้องนะคะ รุ่นน้องคุณแม่คนนึงเขาแบบมาผ่าตัดกับคุณหมอกมลนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเมย์เรียนบดินทร์หนึ่งใช่ปะก็อยู่ใกล้ๆแบบคุณหมอกมลอยู่แล้ว คุณหมอกมลอยู่ข้างบดินทร์หนึ่งนะคะ เป็นโรงพยาบาลเมย์ก็เลยเข้ามาดูศึกษา เออเขามีเคสมากมายนี่ มีแบบว่า เออชาวต่างชาติบินมาทำแปลงเพศนู่นนี่นั่นนะคะ งานแบบงานเกี่ยวกับ transgender อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ เมย์ก็เลยเข้ามาดูแล้วก็ เอ่อเข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะ ก็คือฟรีไม่ต้องเสียห้าร้อยไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็ได้เจอตัวคุณหมอแล้วคือคุณหมอก็คือมีความใส่ใจมากนะคะ แตกต่างจากที่แรกที่ไม่ไปคือแทบจะไม่ดูอะไรเลยนะคะ เลยอะแบบใช้เวลาประมาณไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคุณหมอก็คือใส่ใจแบบดูเออขอดูรูปเออมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันเป็นมานานหรือยังแบบ เออไหนขอดูรูปเก่าๆหน่อยซิคือเป็นตั้งแต่เกิดหรือว่าเพิ่งเป็น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เมย์ก็เออให้คุณหมอดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วคุณหมอก็บอกว่าหมอจะแบบไม่ผ่าให้นะ อะไรอย่างเงี้ยแบบให้ไปผ่าซีสมาก่อนเมย์ก็เลยบอกว่าเออมันยังไงก็ต้องผ่าอยู่แล้วแบบก็อ้อนๆคุณหมอก็ทำให้นะ แล้วก็เออเมย์ก็บอกว่าเราเรื่องเปิดหัวตานู่นนี่นั่นที่เขาทำทำกันน่ะ หมอก็บอกเลยว่า คือหมอไม่แนะนำให้คนที่เป็นคนไทยหรือเป็นลูกครึ่งไทยจีน หรือออกแนวเนี้ย ชาวไทยของเราอะทำเพราะว่ามันจะเกิดแผลเป็นคีลอยด์ขึ้นง่ายมาก ซึ่งไม่มีใครบอกซึ่งเป็นทุกคนนะคะทำให้ต้องไปฉีดแบบคีลอยด์ฉีดแผลเป็นตรงหัวตาอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบจะไม่ค่อยดีไม่ต้องเปิดหรอกแบบเราเป็นคนเอเชียก็ตาอย่างงี้เป็นอะไรดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยหมอบอกนะคะ แล้วก็ ก็คือหมอพยายามจะทำให้น้อยมาก คือต้องอ้อนๆหมอเอานะคะ แล้วเมย์ก็บอกว่ามีเคสมีแบบราคารีวิวนู่นนี่นั่นกับเขาบ้างไหมอะไรเงี้ย หมอก็บอกว่าคือหมอยุ่งแล้ว <laughs> ไม่ต้องรีวิว แค่นี้ก็แบบยุ่งจะตายอยู่แล้วพักรีวิวก่อนอะไรเงี้ยเมย์ก็เลยแบบเออก็ดีเนาะ ราคาก็ตกประมาณแบบ ไม่แพงนะคะ ก็คือแล้วแต่ที่จะต้องทำอ่ะ ของเมย์ตกประมาณห้าหมื่นกว่าบาท เพราะว่าเมย์ต้องผ่าซีสอะไรอย่างงี้หลายอย่างด้วยนะคะ ก็ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปแล้วนะคะนัดสิบเอ็ดโมง ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเมย์จะขึ้นไปแล้ว แล้วก็ถ้าออกมาจากห้อง ถ้าเกิดมันดูแบบไม่น่ากลัวมากแล้วมันพูดได้นะคะ เมย์ก็จะมาพูดให้ฟังนะ ไปลุ้นกันเมื่อคืนฝันเลยว่าผ่าตาแล้วแบบทุกอย่างเป็นปกติมากนะคะ ก็ดวงอย่างหนึ่งหมอครึ่งหนึ่ง <laughs> ดวงครึ่งหนึ่ง อย่างอื่นครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะแบบไหว้ๆนิดนึง แล้วก็ขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วไปดูกันจ้ะ ทุกคนกลับมาในรถแล้ว คือไม่รู้ว่าเห็นความตาบวมหรือเปล่า แต่ว่าเขาเอาผ้ากอดปิดตรงที่เย็บไว้ก่อนนะ แกะได้พรุ่งนี้ นี่คือแบบตอนออกมาทันที ก็คือข้างเนี้ยผ่าซีด แล้วก็แบบเย็บข้างเนื้อเอ่อกล้ามเนื้ออ่อนแรงนิด เพราะว่ามันลืมไม่ค่อยขึ้นใช่ป่ะ เดี๋ยวแทรกรูปให้ดู แล้วก็ข้างเนี้ยก็คือหาทำไม่เชิงหาทำอ่ะ มันก็เหี่ยวนิดก็เลยอ้อนหมอว่าแบบ เออไหนๆก็ทำให้มันหายเหี่ยวไปเลย ให้ตาดูแบบ fresh คือสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือตอนออกมาทันทีนะคะ เดี๋ยวต้องประคบเย็นแบบสามวันแบบรัวๆ จะได้หายบวมเร็วๆ เพราะว่าคือมันช้ำมากพอเย็บกล้ามเนื้อด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะ ก็คือเขาไม่ได้แถมให้นะคะ เดี๋ยวจะ ไปแวะซื้อที่ประคบเย็นแล้วก็อยู่ในรถขับรถมาเอง ขับรถกลับบ้านเอง strong เวอร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะคะ ว่าอาการเป็นยังไง ปิดจ้าบาย
เคทุกคนตอนนี้คือแบบเป็นเวลาห้าโมงเย็นใช่ปะเมย์ว่าเมย์ออกมาประมาณตอนบ่ายสองนะของวันที่หนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้มันเริ่มมีอาการแบบปวดๆนิดนึงนะเมย์ได้ทานยาแก้อักเสบแล้วก็ยาพาราที่คุณหมอเขาให้มาแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเมย์จะมาเอ่อเล่าบรรยากาศของการไปผ่าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเมย์ลืมนะว่ามันแบบบรรยากาศความรู้สึกเป็นยังไงนะคะเล่าตั้งแต่ไปถึงเลยพอที่เมย์บอกทุกคนว่าโอเคเมย์จะขึ้นไปแล้วใช่ปะ เมย์ก็ไปแบบติดต่อเคาน์เตอร์ที่ชั้นสองก็คือบรรยากาศเหมือนโรงพยาบาลทุกอย่างแบบใหญ่โตมโหระทึกคือดีงามมีพนักงานทุกคนแบบสุภาพเรียบร้อยมากนะคะ ก็ขึ้นไปติดต่อบอกว่าเมย์มีนัดนะคะสิบเอ็ดโมงนะคะกับคุณหมอกมลอะไรเงี้ยเขาก็โอเค แบบ ดูชื่อดูอะไรแล้วก็ให้เมย์ไปเซ็นสัญญานะคะ ว่ายินยอมให้คุณหมอผ่าตรงนั้นตรงนี้จุดนั้นจุดนี้เป็นคุณหมอกมลเป็นคนผ่าแล้วก็จ่ายตังค์ที่เหลือนะคะห้าหมื่นเมย์รูดบัตร Amex ได้วีซ่าอะไรได้หมดจ่าย cash อะไรก็ได้นะคะ ก็รูดบัตรไปห้าหมื่นเพราะว่าเมย์จ่ายไปแล้วห้าพันแปดนะคะ รอบที่เมย์ไปรอบแรกก็คือมัดจำ มัดจำห้าพันหรือห้าพันห้าไม่รู้ แต่ว่าเมย์ต้องมียาแก้อักเสบสามร้อยที่คุณหมอให้เมย์แบบ ทานรอไว้ก่อนเพราะว่าเมย์มีซีสตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็กลัวมันจะติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ก็ไปจ่ายเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งรอนะคะ แล้วก็มีคนรับไปถ่ายรูปถ่ายรูปก็คือหันหน้า ตรง หันไปดูหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรเงี้ยรอบๆห้องก็จะมีแบบกล้องโปรถ่ายอะไรเงี้ยมียางมัดผมมีที่คาดผมให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ไปวัดไข้วัดความดันนะคะ เสร็จแล้วก็มีคนเชิญพาไปใส่ชุดคลุมเป็นสีน้ำเงินเข้มของโรงพยาบาลแล้วก็ใส่หมวกคลุมนะคะ แล้วก็ล้างหน้ามีโฟมล้างหน้าให้ใช้กระดาษ ซับหน้าของโรงพยาบาลที่อยู่ในซองอะไรเงี้ยเพื่อความแบบสะอาดนะคะ อีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ต่างหูก็คือเมย์ก็บอกว่าถอดไม่ได้ เพราะว่าเมย์เพิ่งไปใส่มาเมื่อวานเองเมย์เจ็บแล้วมันก็ถอดยากด้วยเมย์ใส่พอดีมากอะไรเงี้ยสองข้างเลย เขาก็บอกว่าเออถ้าเกิดถ้าอย่างนั้นตอนทำอ่ะมันจะมีเครื่องห้ามเลือดที่เป็นแบบจี้ๆอ่ะถ้าเกิดมันหูมันร้อนเพราะมันสัมผัสผิวหนังอะไรเงี้ยก็บอกแล้วกัน แต่ว่าส่วนกำไลเนี้ย เมย์ก็ถอดไม่ได้เหมือนกันเพราะมันต้องไขน็อตนะแล้วเมย์ไม่ได้เอาที่ไขมาแบบอยู่ที่นิวยอร์กอะไรเงี้ยก็แต่อันนี้เขาบอกว่าเขาสามารถเอาผ้าก๊อซมาแบบหุ้มหุ้มได้เพื่อไม่ให้มันโดนผิวหนังอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็โอเคเรียบร้อยเขาก็ให้เมย์ไปนั่งรอในห้องนะคะ หลังจากเปลี่ยนชุดเก็บของในล็อกเกอร์แล้วเปลี่ยนรองเท้าอะไรเงี้ย ก็ในห้องก็จะมีแบบเก้าอี้เอนเปิดแอร์ดีงามนะคะ แล้วก็ให้ทานยาแบบแก้อักเสบลดบวมแก้ปวดรอ เมย์ก็เกือบจะนอนหลับไปเลยรอนานมากก็คือแบบง่วงอะหลับไปแบบนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาเรียกไปนอนที่เตียงห้องผ่าตัดนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบห้องผ่าตัดเลยอะของโรงพยาบาลก็คือมีที่ใส่นิ้ว มาเสียบอันนึงแล้วก็มีที่วัดชีพจรนะคะ ให้เรานอนที่วัดชีพจรอยู่ตรงปลายเท้านะคะ แล้วก็แขนก็คือแบบมีที่วัดความดันใส่เอาไว้นะคะ ส่วน เอ่อตรงขานะคะ ก็จะมีแบบ เป็นเย็นๆอ่ะเหมือนเป็นเจลเย็นๆแล้วก็มีสายไฟออกมามาแปะตรงขาอะไรเงี้ยแล้วก็มีรูปเมย์แปะอยู่นะคะ เป็นหน้าสดที่เขาเพิ่งถ่ายเมื่อกี้แล้วก็เขียนว่าแบบทำจุดนั้นจุดนี้แบบตาซ้ายผ่าซีดดึงแบบว่าเย็บกล้ามเนื้อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เมย์ก็นอนรอ รอจนหลับไปแบบแป๊บนึงอ่ะคุณหมอก็มานะคะ คุณหมอก็บอกว่าโอเคแบบเอาสายฝอเลยเหรอ เหมือนนางคงอ่านในประวัตินางคงเขียนว่าสายฝอเมย์ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเมย์ก็บอกว่าเปล่าค่ะคุณหมอเอาแค่แบบเนี่ยให้มันแบบสดใสขึ้นแบบไม่ต้องเหี่ยวมากคือข้างนี้ก็คือที่มีปัญหาแบบคุณหมอก็ผ่าสีผ่าอะไรไปแบบเออไม่ต้องฝ่อมากค่ะคุณหมอแบบกลัวมันจะประหลาดอะไรเงี้ย นางก็บอกว่าโอเคอะไรเงี้ยแล้วก็มีที่มาคลุมหน้าตรงนี้ใช่ป่ะเป็นผ้าแล้วก็มีผ้ากอชมาแบบข้างๆตรงเนี้ย คือเลือดไหลรู้เลยนะคะคราวนี้คุณหมอก็บอกว่า อ๋อเดี๋ยวฉีดยาชานะคะก็ฉีดไล่ตั้งแต่ตรงนี้ไม่เจ็บ คือไม่เจ็บเลยไม่มีการโอยหรืออะไรเลยแบบคือมือเบามากไม่เหมือนแบบเจ็บน้อยกว่าโบท็อกอีกอะก็ฉีดตรงนี้ตึ๊ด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 ไปเรื่อยๆหลับตานะแต่รู้ แล้วก็แบบฉีดข้างนี้มาก็คือแบบเริ่มชาฉีดมาถึงหัวตาสองข้างเลยนะคะพอฉีดยาชาปุ๊บเริ่มเลยแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่บอกว่าเริ่มแล้วนะหรืออะไรเงี้ยคือแบบรู้เลยว่ามีการแบบ กรีดมีเสียงกรรไกรตัด แล้วก็มีการเอาผ้าก๊อซมาขยับแบบซับๆคือรู้เลยว่าเลือดออกเพราะว่าดูหนังเยอะดูหนังแบบฆาตกรรมเยอะอะไรเงี้ยก็คือมีการซับๆมีเครื่องแบบมีความร้อนมาจี้จี้คงแบบห้ามเลือดตัดนั่นตัดนี่คือเดาเดาล้วนนะคะแบบมีความร้อนมีแบบไอออกมาเป็นกลิ่นเหมือนเผาไหม้ก็พยายามกั้นหายใจแบบสะดุ้งบ้างเพราะว่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยจริงๆคือไม่มีความเจ็บอะไรเลย ก็แล้วก็มีแบบนึงก็คือมีการเย็บ รู้เลยเพราะว่ามีไหมมาตกตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็มีเสียงกรรไกรตัดอะไรเงี้ย แล้วก็คุณหมอว่าลืมตาก็บอกว่าก็ลืมขึ้นมาหมอโอเคสวยงั้นมาเริ่มด้านนี้แล้วนะแบบด้านนี้จะเจ็บหน่อยนะเดี๋ยวเพิ่มยาให้เรื่อยๆก็เป็นกรรมมาวิธีเดิมตึ๊ดตึ๊ดแต่เมย์ก็มีความแบบอุ๊ยสะดุ้งเพราะว่ามันรู้สึกอะแต่ไม่ได้เจ็บอะคือหยิบหยิกตัวเองยังเจ็บกว่าแต่คือมันตื่นเต้นเพราะว่าเมย์มองไม่เห็นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วเขาก็แบบโอเคแบบหมอก็พูดเบาๆบรรยากาศเงียบมากหมอก็โอเคเพิ่มยาอะไรเงี้ย เบาๆเลย แล้วก็แบบเงียบมีวิทยุดังเครื่องเดียวนะคะในห้องไม่มีใครพูดกันเลยนะคะมีวิทยุแบบเสียบอยู่ตรงพื้นอันนึงอะตอนที่เมย์เห็นแล้วก็แบบวิทยุก็คือร้องเพลงแบบ เป็นเพลงที่แบบว่าเออถ้าได้ยินเพลงนี้อีกเมื่อไหร่ก็คือคิดว่ากำลังผ่าตัดอยู่เพราะว่าเพลงมันจะแบบรีมายเราไปถึงแบบบรรยากาศอันนั้นใช่ปะเพลงก็คือแบบเธอมากับฝนสวยตรงที่เดินตากฝนอะไรเงี้ยเมย์ก็มองเออนอนฟังฟังไปใช่ปะเขาก็ทำด้านนี้แต่ด้านนี้นานกว่าหน่อยแบบก็ก็แก๊กแก๊กแบบอ้อยร้อนอะไรเงี้ยก็คือแบบ ตัวก็คือแบบกระดิกเงี้ยหมอก็คือคงจะเพิ่มยาอะไรเงี้ยใช่ปะร้อนแบบไม่ได้ร้อนจีนะร้อนร้อนแบบ ตกใจเพราะตัวเองมีความรู้สึกเพราะว่าไม่ได้รู้สึกมาก่อนอะไรประมาณเนี้ย เออแล้วก็ทำทำไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกลับมาวิธีเดิมนะคะหมอก็บอกว่าลืมตาอะไรเงี้ยก็ลืมตาหมอว่าโอเคสวยแบบเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย แล้วนางก็ออกไปแบบอย่างรวดเร็วนะคะ เขาก็เอาแบบผ้าก๊อซมาแปะ ผ้าก๊อซอันเนี้ยแหละมาแปะตึ๊ดๆ แล้วก็แปะแบบอีบนที่เย็บอะเพราะว่าเลือดมันคงซึมเดาในวงเล็บเดาก็แปะตรงนี้ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปประคบเย็นนะคะ อีกห้องหนึ่งก็คือห้องเดิมที่ไม่รอตอนแรกใช่ปะก็ประคบแบบเออเดี๋ยวคุณลูกค้าหรือคุณคนไข้ก็ไม่รู้ว่าจับเอาไว้นะคะ เดี๋ยวมันตกอะไรเงี้ย ก็ให้จับอีที่ประคบไว้อย่างงี้ใช่ปะ เมย์ก็จับไว้อะไรเงี้ย แล้วก็เมย์ก็แบบโอ๊ยก็อยากเห็นตัวเอง เพราะว่าสายตาก็สั้นด้วยใส่มาแค่แว่นใช่ปะก็เอาอีที่ประคบลงมา เอามีเลือด เลือดอาบ เมย์ก็เรียกเขาแบบอุ้ยน้องว่ามันเลือดออกอะไรเงี้ย นางก็บอกว่าอ๋อ มันต้องมีเลือดซึมๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย ประคบไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วนางก็มาเปลี่ยนอันให้นะ ตอนที่ประคบเสร็จแล้วก็คือเปลี่ยนเป็นอันนี้คืออันใหม่ใช่ปะ คือพรุ่งนี้แกะออกได้ เดี๋ยวแกะเราจะมาเปิดให้ดูนะคะ ก็หลังจากนั้นนางก็บอกว่าให้ทำตัวยังไง ห้ามกินอาหารรสจัดแบบแซ่บอีหลีเดอร์แบบปูปลาร้าอะไรงดก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ ให้ทานยาตามที่คุณหมอสั่งมีแบบแก้ปวดแก้อักเสบลดบวม ถ้าปวดก็ทานอะไรเงี้ย แล้วก็แก้อักเสบลดบวมก็ทานให้มันครบอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้อ่อนอนสองสามวันแบบหมอนสูงนั่งนอน แล้วก็ประคบ เย็นเยอะๆ มันจะได้หายบวมเร็วๆ เพราะข้างนี้จะบวมเยอะกว่า เพราะปัญหาเยอะกว่าใช่ปะ ก็คือใช้ที่ประคบเย็นประคบ ไปเรื่อยๆเท่าที่ได้นะคะ ตอนนี้ก็นั่งแบบ คือตามันไม่ได้เจ็บอะ มันเหมือนแบบแสบๆอะ เหมือนเราโดนมีดบาดแต่มันแสบๆแบบตุบๆอะไรเงี้ย ก็คือไม่ได้เจ็บแบบโอ๊ยเจ็บเวอร์อะไรเงี้ย ก็คือทนได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนป่วยเราคือคนสวยค่ะ โอเค ก็ เล่าให้ฟังแค่นี้นะสำหรับบรรยากาศการผ่าตัดนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วก็วันต่อๆไปจะไม่พูดเยอะละ สอง สาม สี่ ห้า วันที่ห้า หลังจากห้าวันก็คือไปตัดไหมนะ เพราะว่าหมอบอกว่าตัดไหมเร็วอ่ะจะไม่เป็นแผลเป็น แต่ร้านดวงตาน่ารักอ่ะเขาตัดไหมแบบสิบวันเลยนะ เมย์ก็ไม่รู้ทำไมนะคะ ก็อันนี้หมอบอกห้าวันก็พอ เพราะแผลมันจะได้แบบรีบสมานดึงไหมออกไป มันจะไม่ไม่มีใครเป็นแผลเป็นเลยอะไรเงี้ยนะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆจนตัดไหมจนมันแบบหวังว่าจะยุบเร็ววัน แล้วก็ดูว่าเป็นยังไงก็หวังว่าจะดูโอเคนะคะลุ้นไปพร้อมทุกคนนะคะ วันนี้ก็จบกันไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้จ้ะ บาย
ทุกคนนี่คือวันที่สองนะ น่ากลัวปะ ข้างซ้ายมันจะแบบบวมอันนี้คือแบบรอยเย็บนะคะ นึกว่านางรำไทยจะแบบกรีดอายไลเนอร์ยาว ตอนนี้ก็แบบแกะผ้าก๊อซออกแล้วนะคะ แล้วก็ด้านเนี่ยมันก็มีเลือดซึมก็เอาแบบ คิวทิป โอ้ย cotton bud ชุบน้ำเกลือนะคะ มาเช็ดทำความสะอาด แล้วก็แบบเมย์ก็ล้างหน้าข้างล่างนะคะ ข้างบนหน้าผากก็ใช้แบบ cleansing water เช็ดนะคะ ก็เนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวก็ทานยาประคบเย็นต่อไปนะคะ แล้วพรุ่งนี้มาดูกันจ้ะ น่าจะดีขึ้น
วันที่สามค่ะ เมื่อวานบอกว่าน่าจะดีขึ้น บวมกว่าเดิมอีกจ้า ก็จากการไป research นะคะ ทุกคนบอกว่าการทำศัลยกรรมก็คือวันที่สามที่สี่จะแบบบวมสุดไหลสุดนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่สามก็คือนับวันแรกคือผ่าใช่ปะเมื่อวานคือวันที่สองวันนี้คือวันที่สามนะคะ นับผิดปะวะ เออ นั่นแหละ ก็นะคะ อัปเดตเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็คือวันที่สี่นะ มีความเขียว แต่ก็เหมือนจะไม่รู้ว่าบวมน้อยลงหรือเปล่าอ่ะ เนี่ย มันก็ดูเหมือนแบบว่าโอเค เห็นชั้นขึ้นมานิดนึงปะ แล้วก็เดี๋ยวอีชั้นตรงนี้มันก็คงจะยุบลงนะคะ เมย์ว่ามันบวมมาก เดี๋ยวก็คงกลายเป็นคนปกติในไม่ช้า <laughs> หวังว่านะคะ โอเค นี่ก็คือวันที่สี่แบบสั้นๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะจ๊ะ หวังว่าจะลดลงนะคะ พยายามประคบไม่ค่อยได้ประคบเลยค่ะ ขี้เกียจ สวัสดีค่ะ วันที่ห้าแล้วนะคะ ก็วันนี้วันที่สิบสองนะคะ ก็อยู่วันที่สิบสามอีกหนึ่งวัน แล้ววันที่สิบสี่ก็ตัดไหมเลยนะ โอ้ยแว่นตก ข้างนี้ดูลืมไม่ค่อยขึ้นอ่ะ ไม่รู้ว่ามันติดไหมหรืออะไรนะ กลัวไม่เท่ากันเนี่ย เริ่มเครียดแล้ว ใส่แว่นก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ใส่แว่นก็พอเนียนๆได้อยู่ แต่ว่าตาเขียวมากจ้า
ทุกคนคือเมย์ตัดไหมมาแล้วนะ เจ็บนิด ก็เนี่ยทายาแบบฆ่าเชื้อมันๆเอาไว้อะ คือก่อนที่จะตัดไหมอะมันแบบเจ็บๆคันๆมันรำคาญมากเลย ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ยังบวมมากอยู่นะคะ เขาก็ให้ประคบต่อไป แล้วก็หลังจากสามวันก็คือเริ่มทายาแบบลดแผลเป็นได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆ อัปเดตเรื่อยๆนะคะ